ตอนนี้เนี่ยก็จะมาบอกข่าวร้ายคือ YouTube พวกเราไปไม่รอดแล้วนะ <laughs> มัวคลิกเบ็ดไหมดูดิกูทำให้แบบว่า ดม
น่าสงสาร น่าสงสาร
<laughs> น่าสงสารจังเลยก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเอ่อกูไม่มีคลิปจะลงนะครับก็อุตส่าห์ลงทุนเลยนะเสื้อตัวนี้จริงๆมันขาดแล้วนะผมอุตส่าห์ซื้อมาจากจีนผมก็เลยเอามาตัดดูผมอยากจะทำเหมือนพวกยูทูบเบอร์ที่แบบว่าเออไม่มีตังค์แล้วอ่ะได้กิน เค เอฟ ซี ครั้งแรกจะเป็นยังไงประมาณนั้นอ่ะ เอ้ยทำไมถึงไม่อยากกันด้วยเออ
เฮ้ยมันเก่ง
<laughs> ไม่อยู่ในกล่องแล้ว
ก็จริงๆเราก็มีหัวข้อกันนะก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะเราไม่มีรายได้อย่างตรงนี้จริงๆอ่ะเราจะไปทำงานอะไรอ่ะพี่จะทำงานอะไรถ้าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอ่ะ
เออไม่ได้คิดเลยว่ะ
ไม่ได้คิดเลยเหรอ
เออไม่ได้คิดเผื่อเลยว่ะทำไงดีอะ
เออนั่นดีจะทำไงเริ่มแรกเราอาจจะต้องแบบว่าหาจอบอย่างเงี้ยเพื่อที่จะขุดดิน
ขุดแล้วหาอะไรหาสมบัติเลย
เหมือนกับเป็นพวกถั่วงอก ไปปลูกเอาไว้
<laughs> ทำไมทำไมต้องไปถั่วงอกเลยวะ
มันจะได้โตง่ายสามวันก็ได้กินแล้วไงมนุษย์เราขาดน้ำได้สามวันขาดอาหารได้สามสัปดาห์เพราะงั้นเราหาน้ำจากที่อื่นกินก็ได้จากวัดหรือว่าทางแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะมีถั่วงอกกินได้แบบตลอดเวลาไง
<laughs>
คิดยังไงวะกูว่ากูรอดไหมกูกูไม่รอด
ขาดสารอาหารใช่ไหม
กูกูไม่รอดแล้วด้วยความคิดอะ
เอ้ยมึงอาจจะรอดก็ได้มึงทำอาหารได้ไงแบบไปของานทำไงเออเชฟบูมไง
เออ
โอ
เออ้ไปตกปลาไง
เออ ตกปลาเออ
เออตกปลาไงแบบว่ากูอาจจะต้องอาศัยแถวๆหน้าวัดอะไอ้นักตีสองตีสามเนี่ยเออกูว่าได้จริงเนี่ยมันมีวัดตรงนี้วัดคูบอลน่ะถ้ากูแบบลงไปนะแล้วถึงเอาไฟช็อตอะตืดกูว่าก็ได้แล้วแล้วเบเกตทำไรเบเกตมีไอ้แบบเกตคิดว่ามีอาชีพอะไรไหมที่สามารถทำได้อะหรือจะช็อตปลาเหมือนพี่
เออ ไปนั่งชวนบาร์กับพี่ดิ
เออที่พูดจริงๆนะเนี่ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเออมันเกิดแบบ การวิบัติอะไรทั้งสิ้นนะนะหรือไม่แบบเกิดโรคระเบิดอาจจะมีเชื้อไวรัสจีอะไรอย่างหรือเกิดเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าทำให้เราต้องเอาชีวิตรอดโดยที่เงิน
เฮ้ยถ้าถ้าสมมติมันมีไวรัส
เงินไม่มีค่า
ไวไวรัสแบบอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบทำให้เราอยู่บ้านปะวะมันก็ยัง YouTube ก็ทำได้ปะมันต้องแบบว่าอะไรก็ตามที่แบบ
มัน
ค่าเงินอะค่าเงินพังทลายอะ
ใช่ใช่มันทำให้ค่าเงินพังทลายแล้วก็แบบว่าไฟฟ้าทุกอย่างถูกตัดหมดเลยเว้ยและทุกอย่างแม่งแย่ไปหมดอะมึงจะทำอะไรมึงอาจจะมารวมตัวที่บ้านกูป่ะ
เออประมาณนั้นแหละ
ต้องต้องต้องหาพรรคพวกก่อนนะอย่างแรก
เอออาจจะต้องหา
<laughs>
อืม
พวกก่อนนะแต่ว่าระหว่างทางนี่มันจะน่ากลัวจะเอาแบบว่า
พวกไง
advance คือมีซอมบี้ด้วยไหม
เฮ้ย
เอามาทำไม
เอามาทำไมอะซอมบี้
เอาเป็นว่าอยู่ๆแบบเศรษฐกิจพังทลายวูบเลยนะแล้วก็แบบไฟฟ้าทุกอย่างตัดจื้อ สัญญาณอินเทอร์เน็ตทุกอย่างพังทลายทีเนี้ยเราจะติดต่อยังไง
เอ้า นั่นดิแล้วจะไปยังไงถูกไม่มี จี พี เอส
นั่นดิ
จบแล้วเหี้ยชีวิตพวกมึง
<laughs> ตายแล้ว
ตายแล้วเหี้ยชีวิตการ จี พี เอส เห็นไหมเทคโนโลยีไม่สำคัญกับเราขนาดไหนอ่ะนี่สรุปเราจะเข้าเรื่องอะไรกันแน่เอาเรื่องไม่มีกินไม่เอาเรื่องแบบว่าเออเอาเรื่องใกล้ๆตัวแล้วกันสมมติว่าเออสมมติว่างานเราไปไม่รอดแล้วอ่ะขั้นแรกก็อาจจะต้องไปทำงานอย่างอื่นนะ เค เอฟ ซี เซเว่นเนี่ยอาจจะต้องทำทำเป็น
ถ้าไปเป็น
ใกล้ๆตัวเซ
ทำ
พนักงาน
เว่นไง
ไปทำเป็นงานพาร์ทไทม์ก่อนนะเราเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อที่จะไปต่อยอดทำธุรกิจแต่เขาบอกว่าถ้าจะลงทุนที่สุดก็คือต้องลงทุนกับค่าเงินอนาคตอย่าง บี ที ซี หรือ Bitcoin
ไม่ใช่ว่าลงไปหลายคนแล้วตอนที่
<laughs>
เอ้ยพี่เคยมีเงินประมาณแสนหนึ่งนะจากล้านหนึ่งอะ <laughs> จากราคาลงทุน บี ที ซี
<laughs>
ก็อันนี้อันนี้
แล้วมึงจะพูดทำไมวะ
อันนี้ล้อเล่นอันนี้ล้อเล่นนี่พูดตรงๆว่า เราก็ไม่รู้เราจะเราจะมีแรงสังหารทำไอ้ของวันนี้ไปได้ต่ออีกประมาณเท่าไหร่นะนะ ก็เบเกก็อายุน้อยหน่อยก็อาจจะทำได้นานกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราสามคนใครจะไปก่อนเราพนันกันไหมเป่ายิงฉุบ
แล้วแล้วแล้วกูจะได้อะไรถ้าสมมติกูไปก่อนนะ
ก็ไม่ต้องมาเอาเราพี่ซีนไง
ถ้า อ๋อเหรอถ้าสมมติกูไปก่อนกูไม่ได้อะไรดิทำพนันทำไมอ่ะ
คือคือคือถ้าชีวิตเราอะรู้ว่าวันตายวันไหนจะเหี้ยมากเลยมึงรู้ไหม แบบ
เออเออ
วันเนี้ยตอนบ่ายโมงอยู่ๆเทวดามายื่นใบให้มึงบอกวันนี้มึงตายตอนบ่ายโมงแต่ไม่บอกว่าตายเพราะอะไร
ทำไงดี
ยื่นให้แต่แล้วบินแล้วโบกมือกลับสวรรค์ แล้วกูกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ยเราจะเข้าเรื่องอะไรกันดีเอาแบบว่า
ก็ YouTube ไปไม่รอดไง
ไม่รู้
เอาแบบว่ามีเงินพันล้านไหม
เอ้ยแล้วมันไปไม่รอดตรงไหนล่ะ YouTube ไปไม่รอดมีเงินเป็นล้านเลย
เอาไอ้เหี้ยคือมึงไม่เคยมีความฝันอยากได้เงินพันล้านเด้อ
เออเออมีมีมีแบบอยากอยากได้มากกว่านั้นอีกไม่ใช่แค่พันล้านอะไรแบบหมื่นล้านแสนล้านเลย
อย่าอย่าไปแบบใช้เรื่อย
เอาเอาเป็นเอาเป็นเอาเออเป็นหมื่นล้านหลายล้านสมมติว่ามีเงินใช้ไม่หมดนะมีเงินใช้ไม่หมดปุ๊บวันนี้เลยวันนี้มึงได้เงินใช้ไม่หมดเลยนะในพริบตาเลยอยู่ๆแบบมีมีมีเงินโอนเข้ามาเก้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 า
เออใช้ไม่หมดเลย เออพริบตาเลย
infinity เลยมึงจะทำอะไรก่อนวะกูมีความฝันว่ากูอยากจะไปซื้อบ้านไกลๆเลย
อ่ะ
ไม่ใช่ไกลๆหรอกมันก็อยู่ในเมืองแต่มันหรูหราอาจจะซื้อแต่พัทยาเงี้ยแล้วก็อาจจะมีเรือยอชต์สักลำหนึ่งแล้วก็พริตตี้สักห้าสิบคนอย่างเงี้ย
ๆหมดตัวพวก
พร้อมกับสารเสพติด <laughs> อย่างเงี้ย เออเอาเนี่ยมันไม่ดีนะไม่ดีนะตัวอย่างเนี่ยผมพูดเล่นนะก็อาจจะมีแบบว่ากูอยากจะทำเรือนะออกไปเที่ยวตกปลาได้ตลอดเวลานะแล้วก็เข้าไปในเกมออนไลน์สมัยเด็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าไปเติมสักสิบล้านอย่างเงี้ยตัวเราเทพไปเลยอ่ะเป็นว่าเกมไหนก็เข้าไปให้เทพอ่ะใช้พลังเงินตราอยากใช้เงินอย่างนั้นจังเลยอ่ะทำได้ไหมเนี่ยแล้วมึงอ่ะมึงจะทำอะไรก่อนอ่ะ
เออ กูคงเหมือนมึงอะแต่แต่พอได้ตอนแรกนะกูคงแบบไม่ได้ใช้ทันทีแบบมึงอะกูคงแบบไปนอนคิดก่อนว่ามันมันจริงเหรอวะ
เฮ้ย
กูมีเงินเยอะขนาดนั้นเลย <laughs> กูมีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเออ
ไอ้เหี้ยเงินอยู่ๆก้อนนั้นเข้ามามันก็ทำตัวไม่ถูกกันนะ
เออ
ไม่ไม่รู้ใช้อะไรดี
เออ วิธีรับมือกับความร่ำรวยอะนะ
วิธีรับมือกับความดัน
เฮ้ยทีละ
แล้วไปเกตจะทำอะไรอะ
ผมกายอยากจะไปอยู่สักประเทศหนึ่งเดียวไม่ได้เลือกเลยเออน่าสนใจ
ไม่อยู่ประเทศไทยประเทศไทยมีเงินสบายนะบอกไว้ก่อน ประเทศที่มีเงินสบายนะถ้าเรามีเงินขนาดนั้นน่ะมึงก็รัฐบาลจะตรวจสอบเราไหมไม่อยู่ขอเทวดาว่าผมขอหมื่นหมื่นล้านโอนเข้ามาหมื่นหมื่นล้านปุ๊บแม่งโดนกรมส้นตีนเลยมาตรวจสอบโดนจับไปเลย
ฟอกเงินไปฟอกเงินคือเอาไปเติมเกมออนไลน์ไง
โอ้
เออแล้วก็เอาของในเกมออนไลน์ออกมาขายอีกทีหนึ่งไง
โอ้มึง
โอ้โห
มึงมีเป็นหมื่นล้านมึงจะเติมกี่รอบวะไอ้เหี้ย มึงคิดสภาพกรอกบัตรเอเคหมื่นล้านบาทดิ
เติมแพ็คแปดสิบเก้าบาท สักล้านแพ็ค
เวลากูนั่งขี้อ่ะก็จะใช่ไหมเวลาคนอารมณ์นั่งขี้อ่ะนะนั่งขี้แล้วมีมือถือบางทีกูเก็บมือถือไว้แล้วก็คิดว่านี่ถ้ากูมีเงินสักหมื่นล้านนะกูจะทำอะไรก่อนวะ เริ่มจากเอออาจจะซื้อบริษัทเกมสักบริษัทหนึ่งแล้วก็แจกของให้ตัวกูอย่างเดียวแล้วก็ปิดบริษัททิ้งซะ
แล้วปิดทำไมวะ
แล้วเปิดทำไม
ทำไมอ่ะ
เอาสานฝันไงไอ้แต่กูว่าถ้าถ้ากูมีเงินกูจะไม่ซื้อบริษัทเกมเว้ยกูจะเข้าไปแบบไปเป็นไปเป็น player ที่รวยที่สุดมึงว่าเท่กว่าใช่ไหม
เออเออนั้นนั้นก็ดีนั้นก็อยู่ในความคิดกูเหมือนกันแบบ
เออ
เออ
เข้าไปบูลลี่ไงเกมฟรี วี เค เปิดมาวันแรกแต่มึงมีของอ่ะ
เออแล้วก็เอาไปใช้จ่ายเลยเดียวคือมันใช้ไม่หมดอ่ะเฮียอยากมีเงินแบบใช้ไม่หมดบ้างอ่ะทำไงดีอ่ะเขาทำยังไงถึงรวยกันวะ คนที่เขารวยแบบมีเงินใช้ไม่หมดเขาทำไงกัน
ขอเทวดา
เขาเล่นบิตคอยน์ไหม
ขายวิญญาณ
ขายไปแล้วหลายหลายคลิปแล้วยังไม่ถึงพันล้านเลย
อย่าเลิกกัน
ยังไม่ถึงพันล้านเลยแล้วมึงจะทำอะไรต่อถ้ามึงมีแล้ว
ใช้แบบใช้ไม่หยุดอ่ะ
ใช้ไม่หยุดเลย
เออใช้ไม่หยุดเลย
ใช้อะไรบ้างอ่ะ
เจออะไรตรงหน้าก็ซื้อแม่งหมดอ่ะ
เฮ้ย
เออแบบใช้ใช้ไม่หยุดเลยอ่ะ
แล้ว ไม่ลกบ้านเลยอย่างนั้นอ่ะ
ก็ไม่รู้อะซื้อบ้านหลายหลังไงอยู่หลายที่ไง เออมึงไปเที่ยวไหน
เฮ้ย
โอ้
ไม่ก็ซื้อเลยอ่ะ
เออเราขับวนรอบประเทศไหมซื้อแม่งทุกที่ตารางเมตรที่ไปไง เฮ้ยตรงนั้นก็
<laughs> ทุกแต่ละ
ไม่ว่าจะไปมุมไหน
บ้านกูนี่ก็บ้านกูนั่นก็บ้านกู
นั่นก็บ้านกู
ไม่ว่าจะไปมุมไหนก็มีบ้าน
บ้านกูหมดเลย บ้านกูหมดเลย
มึงสามารถพูดได้เต็มปากได้ว่าประเทศไทยบ้านกู
แล้วมีเรื่องแบบว่าเรื่องแบบใช้เงินในทางที่ผิดไหม
ทางนี้ผิดไม่น่ามีนะกูแบบกูคนดีไง
ไม่ ไม่ไม่ไม่โผล่มาในหัวเลยเลยมึง
คนดีอ่ะ
เออ
กูไม่เชื่อมึงอ่ะยี่ตอแหลหน้าตาตอแหลมึงอ่ะ
เอาไม่มีจริงไม่มี
ไม่มี
อะบูมอะบูมมีไหม
มี ตอนนี้พูดไปอย่างนั้นแหละกูอาจจะไม่มีก็ได้แต่มึงอาจจะมีไงใครจะ
<laughs>
กูว่ามึงมีวะกูว่ามึงมีวะ
ไปรู้ จะมีได้ยังไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
รู้ยังไงกูไม่มีเงินพันล้าน
รู้ไงเลยไม่มีตังค์กันเลย
กูกูอยากรู้มากเลยเว้ยกูอยากรู้เหลือเกินถ้ากูมีหมื่นล้านแต่กูจะทำอะไรใครก็ได้ผมขอร้องโอนเงินให้ผมนี่หมื่นล้านผมอยากผมอยากรู้ชีวิตผมจะเปลี่ยนไปได้นั่นไหนไม่มีการทดลองเหรอโอนเงินให้คนหนึ่งหมื่นล้านคนคนนั้นจะเป็นยังไง
<laughs> เออแบบยูทูบเบอร์ไม่มาทำคลิปบ้างเออ
เออ
เออโอนเงินให้ขอทานหนึ่งหมื่นล้านชีวิตเขาจะเป็นยังไงแล้วก็แล้วก็ตามได้
พี่ลองปิดเปลวไฟข้างหลังไม่อยากเห็นภาพด้านหลัง
มันจะมีอะไรไม่มีอะไรก็มีประตู
อ่ะลองปิดดู โอ้
เดี๋ยวเป็น
โอ้ยังสวย
ถุง
สะอาดอยู่
เฮ้ยนี่ไปแอบเก็บไปแอบเก็บมาชัวร์ตอนแรกตอนแรก
ถุง ถุงเซเว่นกับ ผ้าห่มผ้าห่ม
ตอนตอนแรกบอกจะคุยกันพี่เลยบอกว่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงอะเก็บกวาดก่อนได้ไหม
ไม่เออไม่จะอะไรจะเร็วขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้ทำ
โอ้ไอ้เหี้ยจับกล้องหมุนนี่กูอยากเห็นบ้านมึงอะกูไม่เคยเห็นบ้านมึงเลยบ้านไปเกตเคยไปแล้วอะ
บ้านมันต้องออกจากห้องอะดิ
แกเอากล้องเอากล้อง
แล้วกล้องมันก็กากอะ
กล้องกล้องเว็บแคมหมุนไงนั่นเอง
สามร้อยสิบองศาสักทีหนึ่งครับพี่
ไม่ต้องหันไปดู
ไม่ได้
ทำไมเล่า
มันไม่ได้จริงวู
เพื่ออะไรทำไมถึงไม่ได้
เออมันไม่ได้มันแบบเสื้อผ้าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะอะ
ได้โปรดไหว
ขอร้อง
พอแล้วบูพอแล้ว
ก็ทันนี่ผมผมไม่มีเงินแล้วพี่ผม มึงว่าถ้ากูใส่ชุดอย่างเงี้ยไปเซเว่นอ่ะแล้วก็ทาหน้าดำๆหน่อยใช้ถ่านทา แล้วก็เปิดตู้ยางออกใส่รองเท้าแตะมึงว่าเขาจะให้กูเข้าเซเว่นไหม
เออถ้ามีคนถือกล้องถ่ายเขาว่าเขาว่าไม่ให้มึงเข้าเขาจะได้รู้ว่าทำคอนเทนต์ไงยูทูบเบอร์ไง
เออนะเขาจะได้แบบไม่ให้เข้านะไม่เว้ยกูว่าถ้าไอ้เจมตามถ่ายกูทุกคนในตรงนั้นนะจะรู้สึกว่านี่คือการ
เออ
fake แล้วแต่แบบเราต้องแสดงเพื่อสมจริงที่สุดสำหรับชายคนนี้เว้ยจะได้รู้สังคมไทยสังคมบ้านเราเป็นยังไงก็ตอนแรกจากพนักงานเซเว่นก็กดแอลกอฮอล์ด้วยครับก็แบบออกไปจะขอทาน
เออ ไอ้มารยาทแย่ขนาดนั้นเลยพนักงาน
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แบบมีชายกลางคนคนหนึ่งมาหิ้วปีกกูแล้วโยนออกนอกร้านน่ะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นไหมเหมือนแบบพวกอเมริกาในหนังอะไรพวกนี้ที่แบบมีเรื่องในบาร์เหล้าอ่ะเขา
ก็นั่นมันบาร์แล้วมึงพูดถึงเซเว่นไหมเหรอ
เหมือนกันนั่นแหละเขาต้องปฏิบัติเขาต้อง
อ๋อเหมือนกันเลย
เขาอาจจะปฏิบัติกับกูอย่างนั้นนะถ้ามีกล้องอ่ะแต่ถ้าไม่มีกล้องก็ปกติไงก็ไม่มีใครทำอะไรเออแต่พอมีไอ้เหี้ยเจมส์สายกูโดนยิ้วปีกเลยแสดงไงแสดงโอ้ผมแขนหลุดแล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วก็แบบมีชายคนหนึ่งแบบช่วยพยุงกูทำไมทำเขาอย่างนั้นน่ะ ทำเขามาอย่างนั้นน่ะแต่วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยมาคุยถึงเรื่องเงินพันล้านจนรวยหรือว่า
เรื่อง YouTube ไปไม่รอดแล้วอ่ะ
กูเกลียดจังเลยก็ว่า YouTube ไปไม่รอดแล้ว พวกมึงลองไปเล่นบิตคอยน์ไหม
ไหนอะตังค์
ไม่มีตังค์ครับ
เอ้าเขาบอกว่าห้าร้อยบาทก็สามารถทำถึงห้าล้านได้นะ
เอ้ยจริงป่ะ
เออจริง
เหมือนมึงชวนเพื่อนไปเล่นการพนันเลยอ่ะ ร้อยห้าล้าน
เอ้า ไอ้เหี้ยเวลากูนั่งรถกลับไปเจมอ่ะแล้วผ่านอ่ะกูเห็นเขาขึ้นป้ายเป็นสีเขียวๆว่าบิตคอยสกุลเงินแห่งอนาคตอ่ะแล้วเมื่อไหร่เราจะเข้าอนาคตสักทีคืออนาคตตอนไหน แล้วถ้าเกิด YouTube ไปไม่รอดเราจะทำไงดี
ตายตายครับ
เออพูดถึงเรื่องตายแล้วถ้าใครสักคนหนึ่งในนี้เราตายแล้วเราจะไปต่อยังไงถ้าสมมติว่ากูตายไปอย่างเงี้ย channel กูก็จะแบบไม่อัพคลิปอะไรอีกเลย เอาพี่ channel กูไม่อัพอะไรอีกเลยอ่ะแล้วแต่แบบมึงก็จะไลฟ์แบบเงาๆอ่ะพี่ไม่มีกูเข้าไปอีกแล้วไม่มีใครชวนอีกแล้วแต่ถ้าเกิดมึงตายกูจะขาดไปคนนึงถ้าไปเกตตายแล้วก็จะเหงากันสองคนเล่นเกมผีไม่มีไปเกตคือเราห้ามตายเลย
กระบี่ ไม่ยังพูดอะไรอะไรเลย
แล้วจะทำไงดีอ่ะคือใครตายไปไม่ได้สักคนเลยอย่าตายนะพวกมึงนะต้องอยู่นะอยู่รอดขอรักร้อยปี หัวนม
แล้วจะโชว์ทำไม